สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษนะคะที่ทำขึ้นมาเพื่อขอบคุณนะคะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่กดติดตามให้จิราครบ 7,000 Subscribe นะคะ ภายในเวลา 5 เดือนกว่าๆค่ะ จากความไว้วางใจของท่านผู้ชมนี่เองนะคะ ที่ทำให้จิรามีกำลังใจที่จะทำคลิปดีๆ ออกมาให้ท่านผู้ชมเรื่อยๆนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ จิราก็อยากจะเรียนชี้แจงในบางกรณีนะคะ บางท่านอาจจะมาคอมเมนต์ในลักษณะว่าจิราเข้ามาหลอกลวงตรงนี้นะคะ จิราก็ขอเรียนตามตรงเลยค่ะ ว่าจิรามาตรงนี้ไม่ได้คิดหลอกลวงอะไรเลยนะคะ มาด้วยความหวังดีแล้วก็มาไม่คิดอยากจะได้อะไรจากท่านผู้ชมนอกจากกำลังใจหรือท่านผู้ชมอาจจะเข้ามากดติดตามจิราเท่านั้นเองนะคะ จิราก็รู้สึกว่าจิรามีกำลังใจแล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานั้นนะคะ จิราก็ได้รับกำลังใจจากท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านเพียงแต่บางท่านเท่านั้นนะคะ ที่เข้ามาในลักษณะบอกว่าจิราจะเข้ามาหลอกลวง แม้แต่นะคะ การมาตรงจุดนี้เพื่อหวังดูดวงส่วนตัว จิราก็ไม่ได้หวังตรงนั้นเลยค่ะ มีหลายท่านค่ะอยากให้จิราดูดวงส่วนตัวให้จิราปฏิเสธมาตลอด และตรงจุดนี้เองนะคะ จิราเห็นว่าท่านผู้ชมต้องการดูดวงส่วนตัวก็เลยเปิดไลฟ์สดดูดวงฟรี จิราทำทุกอย่างเพื่อท่านผู้ชมและมีความบริสุทธิ์ใจกับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยค่ะ และอีกกรณีหนึ่งนะคะ มีท่านผู้ชมมาพูดกับจิราในลักษณะค่อนข้างรุนแรงเรียกจิราว่ามึงเลยนะคะ ว่ามึงมาตรงนี้นะคะ ถ้ามึงรู้เรื่องดวงแล้ว มึงก็คงเป็นเศรษฐีแล้วคงไม่มาทำตรงนี้ ท่านผู้ชมอย่าดูถูกในการทำ YouTube นะคะ คนที่เป็นยูทูบเบอร์ที่เขาดังๆนะคะเขามีเงินมีทองมากมาย อายุเขาน้อยๆ อย่างเช่น เก๋ไก๋สไลเดอร์หรือบี้เดอะสตาร์นะคะเขามีเงินมากมายเลยทีเดียวนะคะ อย่าดูถูกตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ให้อะไรแก่คนที่ทำอะไรจริงๆจังๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ตรงจุดนี้นะคะ จิรามาตรงนี้จิราไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรมาก แต่ถ้าสิ่งที่จิราจะได้รับในภายหลังนั้นนะคะ ก็เป็นรางวัล ให้จิราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ การที่เรารู้ดวงนะคะ เราก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตของเราได้ว่าข้างหน้านั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราถูกไหมคะ ถ้ามีขวากหนามขวางกั้น เราก็หลีกเลี่ยงมันซะ หมอดูค่ะที่จะบอกให้ท่านทราบว่าข้างหน้าของท่านนั้น เป็นอย่างไร แต่อย่าลืมนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยว่า ดวงของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน หรือวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ บางคนเขามีวาสนาดีเขาก็ไปได้เร็วค่ะ ก็ทุกอย่างเขาก็ทำไปด้วยความสบายๆไม่มีอะไรมาขวางกั้นเขา แต่คนที่มีอุปสรรคปัญหาต่างๆ แน่นอนเลยนะคะ ก็เราก็ต้องมีความอดทนและมีความขยันมากเป็นทวีคูณ เราก็จะประสบความสำเร็จค่ะ ในวันนี้นะคะ จิราก็จะยกตัวอย่างของจิราบางส่วนให้ท่านผู้ชมชมนะคะว่า ทุกอย่างของคนเรานะคะ เดินไปตามกฎเกณฑ์ของดวงดาวนั่นเองค่ะ ถ้าเรารู้อนาคตเราก็รู้ว่าเราควรจะทำอย่างไรนั่นเองนะคะ และจิราก็ขอฝากไปถึงท่านผู้ชมชาวราศีมีนที่ได้พูดกับจิราในตรงจุดนั้นว่า จิรานะคะก็ยังเห็นใจท่านอยู่นะคะ ถ้าท่านไม่เชื่อตรงจุดนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ แต่ถ้าท่าน เปิดใจกว้างนิดนึง แล้วก็ถ้าลัคนาราศีของท่านนะคะ ตรงก็คือกับวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดของท่านนะคะ ท่านก็ต้องดูดวงนะคะ แล้วก็จะได้รู้ว่าอนาคตตรงนั้นมันคืออะไรและอะไรจะเกิดขึ้นกับเรานั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจิราจะ วิเคราะห์ดวงชาวราศีมีนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเอาดวงของจิราบางส่วนนะคะมาเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นค่ะ จากที่ท่านเห็นบนกระดานนี้นะคะ จากดาว5ดวงนี้นะคะ เป็นดวงของจิราเองค่ะ จิราเป็นคนราศีมีนนะคะ แต่ยังขาดอีกดาวอีก5ดวงถูกไหมคะ ที่ไม่ได้นำมาพยากรณ์จิราจะนำมาแค่ช่วงนี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นค่ะว่าดวงของคนเรานะคะ ทุกวันนี้นะคะ เราจะเดินไปตามดวง ยิ่งถ้าเรารู้เรื่องดวงนะคะ ก็จะเป็นการดีสำหรับเรานะคะ ที่เราจะนำพาเราไปสู่จุดที่เราต้องการนั่นเองค่ะ จากตรงจุดนี้ค่ะนะคะ ก็คือดาวการงานของจิรานะคะ เป็นดาวพระพฤหัสนะคะ ดาวพระพฤหัสจะหมายถึงตัวตนของคนราศีมีนและเรื่องการงานในดวงของจิรานั้น ดาวพระพฤหัสดวงนี้โคจรไปอยู่สุภะก็หมายความว่าการงานที่เกี่ยวกับ วิชาการต่างๆนะคะ จิราควรจะเป็นครูบาอาจารย์ใช่ไหมคะ หรือนักวิชาการอะไรต่างๆ ก็จะนำมาซึ่งการประสบความสำเร็จก็จะนำมาสู่การมีชื่อเสียงนั่นเอง แต่จิราไม่ได้ทำตรงจุดนี้นะคะ จิราไปทำเกี่ยวกับการค้าขายค่ะ เพราะดาวพระพุธของจิราได้ตำแหน่งนะคะ มหาจักรอุจจาวิราชและก็ราชาโชค เพราะฉะนั้นจิราทำเกี่ยวกับการค้าขายซื้อมาขายไป แล้วก็เอาดาวพระจันทร์ดวงนี้ค่ะ เป็นงานของจิราอีกตรงจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งการงานของจิราที่ทำนะคะ ก็คือเกี่ยวกับการค้าขายเกี่ยวกับดาวพระจันทร์นี่เองนำมาซึ่งจิราในทุกวันนี้ไม่ต้องทำอะไรจิราก็มีกินมีใช้ไปจนจิราจะหาไม่เลยนะคะ ทุกวันนี้จิราอยากจะทำอะไรอยากจะกินจะเที่ยว หรืออยากจะเต้นรำเต้นลีลาศเต้นซุมบ้าไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรจิราก็อยู่อย่างสบายๆนะคะ ดังนั้นนะคะ ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดบอกให้เรารู้ว่าดวงดาวสามารถบ่งบอกได้ เรามาดูอีกจุดหนึ่งนะคะ การเงินของจิราก็คือดาวพระอังคารถูกไหมคะ มาได้ตำแหน่งมหาจักรในภพปัตตนิค่ะ เพราะฉะนั้นคนชาวราศีมีนจะต้องมีความขยันนะคะ และคุณก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนั่นเอง และต้องมีความอดทนค่ะ เห็นไหมคะ ดาวพระเสาร์มาจากโชคลาภ ถ้าคุณมีความอดทนเป็นเลิศนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยค่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าดาวพระเสาร์มาอยู่ในภพกัมมะกัมมะคือจุดจอมฟ้าค่ะจิรามีความอดทนเป็นอย่างมากนะคะและมีความขยันนะคะพลิกแพลงการเงินของจิราไม่ได้มาอย่างง่ายๆนะคะจะต้องมีการใช้สติมีความอดทนมีการโลดโผนโจนทะยานทำไมล่ะคะจิราถึงต้องขับรถ10ล้อคะก็นี่ไงคะการเงินของจิราเพราะฉะนั้นไม่ใช่ได้มาอย่างง่ายๆ ถ้าท่านผู้ชมชาวราศีมีนนะคะมีความขยันมีความอดทนท่านก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินและการงานนะคะ ดาวพระพุธอยู่ในเรือนอริค่ะแต่ได้ตำแหน่งหลายๆตำแหน่งนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องการซื้อมาขายไปไม่ใช่มาได้อย่างง่ายๆนะคะเราก็ต้องโอ้โหต่อสู้ดิ้นรนมีเจอปัญหามากมายก่ายกองแต่เราต้องอดทนไงคะ การที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเรามีอดทนทำไปให้จนถึงเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้มันก็จะประสบความสำเร็จค่ะถ้าเราไม่มีความอดทนนะคะเราทำไปทำไปอ่ะมาเจอปัญหานู้นเจอปัญหานี้เราก็เลิกกลางคันแล้วอย่างเช่นการทำ YouTube นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะจิราไม่ใช่ไม่เจอปัญหานะคะจิรามาจากจุดศูนย์นะคะไม่เก่งในเรื่องของเทคโนโลยีไม่เก่งในเรื่องอะไรเลยแต่จิรามีความอดทนนะคะไม่ยอมหยุดไม่ยอมย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาต่างๆถึงมาวันนี้ค่ะก็ได้ 7,000 Subscribe แล้วนะคะในภายในเวลา 5 เดือนจิราก็รู้สึกภูมิใจนะคะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่มาให้กำลังใจจิราและก็ให้ความไว้วางใจต่อจิรานะคะจิราก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะคอยชี้แนะท่านผู้ชมต่อไปนะคะ จากใจจริงของจิราเลยนะคะจิรามาตรงนี้ด้วยความหวังดีแล้วก็มีความเจตนาดีต่อท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะไม่ได้หวังมาเพื่อจะกอบโกยหรือจะมาหลอกลวงท่านไปบูชานู่นมาหลอกลวงท่านมาดูดวงกับจิราเสียเงินเป็นเยอะๆเป็นไปไม่ได้เลยค่ะไม่ใช่จิรานะคะดูดาวพระพฤหัสของจิราก็พอจะทราบแล้วนะคะว่าจิราไปอยู่ในภพสุภะได้ตำแหน่งมหาจักรจิราจะไม่คดไม่โกงเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์บริสุทธิ์ใจจริงๆต่อท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูเลยนะคะ อนาคตค่ะ เมื่อประมาณเดือนมีนาคมปี 64 นะคะเป็นต้นมาจนถึงทุกวันนี้นะคะดาวพระพฤหัสของชาวราศีมีนก็คือหมายถึงตัวตนชาวราศีมีนรวมถึงการงานของชาวราศีมีนเห็นไหมคะช่วงระยะเวลาตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 64 เป็นต้นมานะคะ อยู่ในเรือนวินาศก็แสดงว่าทุกคนกักตัวค่ะการงานก็จบนิ่งไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยก็กักตัวอยู่บ้านนั่นเองในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางท่านนะคะก็จะเอาอาชีพเก่าๆหรือสิ่งที่ตัวเองมีความรู้นานแล้วงัดขึ้นมาใช้ในช่วงของระยะเวลานี้จิราก็เช่นเดียวกันค่ะช่วงที่จิรากักตัวนะคะจิราก็เอาวิชาโหราศาสตร์นี้ขึ้นมาไงฮะก็เอาวิชาโหราศาสตร์ขึ้นมา ทำในช่วงของระยะเวลานี้ท่านผู้ชมเชื่อไหมคะพอมาถึงเดือนตุลาก็คือเดือนนี้ค่ะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็คือหมายถึงตัวตนของชาวราศีมีนกับการงานใช่ไหมคะโคจรเข้าไปอยู่ในภพลาภะ ในเดือนตุลาคมนี้จิราทำ YouTube จิรามีรายได้เข้ามาแล้วนะคะจากบริษัท YouTube จิราได้เงินเข้ามาแล้วค่ะเห็นไหมคะในเมื่อดาวตัวเองและดาวการงานโคจรเข้าลาภะได้โชคได้ลาภจาก รายได้แล้วเห็นไหมคะแล้วหลังจากนะคะวันที่9พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะเดี๋ยวก็กลับไปอยู่ในเรือนวินาศเหมือนเดิมแต่เราต้องอดทนถูกไหมคะอย่างที่จีราบอกดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะหลังจากเดือนเมษายนปี65เป็นต้นไปจะมาทับลัคนาชาวราศีมีนได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่จิราบอกว่าอย่าย่อท้ออย่าสิ้นหวังนะคะหลังจากเมษาปี65เป็นต้นไปค่ะ การงานมั่นคงแล้วเห็นไหมคะตัวเราเองก็มั่นคงแล้วถ้าเรารู้ณวันนี้เราก็ทำไปเลยไงคะจิรารู้เรื่องดวงไงคะจิราถึงอดทนทำสู้ทุกวิถีทางทำเพราะจิรารู้ว่าหลังจากเมษาปี65ตรง YouTube นี้แหละค่ะจะมั่นคงสำหรับจิราแล้วเห็นไหมคะท่านผู้ชมก็เช่นเดียวกันค่ะแล้วหลังจากปี66เป็นต้นไปดาวพระพฤหัสดวงนี้โคจรเข้ามาอยู่ในภพการเงินได้ตำแหน่งราชาโชคหลังจากปีพ.ศ. 66เป็นต้นไปเห็นไหมคะการเงินอยู่เฉยๆก็ไหลมาเทมาค่ะคุณไม่เอาเขาก็จะให้คุณคุณจะเอาไหมล่ะคะนี่ไงคะชาวราศีมีนอย่างที่จิราบอกจิราไม่ได้หลอกท่านจิอวยท่านเพื่อให้ท่านจะ มาดูจิราจิราพูดไปตามดวงดาวที่จิรามองเห็นค่ะอย่างไรก็ตามนะคะจิราก็ให้กำลังใจต่อชาวราศีมีนและก็ให้กำลังใจต่อทุกๆท่านเลยนะคะ ตรงจุดนี้นะคะทุกคนนะคะอยู่ภายใต้ของดวงดาวเมื่อเรารู้เรื่องดวงแล้วเราก็จะรู้ไงคะว่าเราจะเดินไปทางไหนถึงจะดีสำหรับเราสุดท้ายในคลิปนี้นะคะก็ขอให้กำลังใจทุกๆราศีเลยนะคะอย่าย่อท้อต่อสิ่งที่เข้ามา หาตัวเราเองนะคะเราพยายามนะคะให้กำลังใจตัวเราเองแล้วก็เดินต่อไปค่ะแล้วสักวันหนึ่งเราก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ